ชาวราศีสิงห์ทุกท่านครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วในต้นเดือนกรกฎาคมนี้โปราศาสตร์ดังทักเตือนให้ตัวของท่านเตรียมตัวรับมือเดี่ยวนี้เพราะว่าแต่นี้ต่อไปความลำบากต่างๆที่ตัวของท่านติดค้างเอาไว้มานานจะหมดไปภายในสิ้นเดือนนี้แล้ว นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไปตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากเสียทีนับแต่นี้ต่อไปจะมีแต่โชคครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านที่เกิดในราศีสิงห์นับแต่นี้ต่อไปสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคาะเขียนหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมรับชับก้อนใหญ่ปลายเดือนนี้ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปโชค,ครั้งยิ่งใหญ่จะล่นทับชีวิตถึงข่าวรวยจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีสิงห์บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชคตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความล่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนักสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุม,มาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมาเพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลละโลกเพื่อให้คนที่เกิดในราศีสิ่งนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโต กำลังลางไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวด,ดาได้ลงมาปกปักรักษาจะมีโชคจะมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยัง้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชับแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ถูกท่าน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้นและนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านพ้ที่เกิดในราศีสิงห์แล้วที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆเพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในปีนี้ลาหูย้ายครั้งใหญ่ชาวราศีสิงห์นั้น เตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลยเพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้วตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์เอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลําบากอีกต่อไปเพราะว่าเดือนนี้ราหูนั้นได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ ทำให้ตัวของชาวราศีสิงห์นั้นได้พบแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ดวงชีวิตจะพลิกผันจากดวงชะตาที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ไม่เคยมีปีนี้จะได้กลายเป็นมหาเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันที่จะตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้างแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีสิงในเดือนนี้ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็มีกำลิกำไรหรือว่าจะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างและดวงของชาวราศีสิงในเดือนนี้ ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้ตัวของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคนที่เกิดในราศีสิงดวงเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโพคชับนั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายราหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจดวงด้านการเงินและดวงทางด้านการงานของท่านที่เกิดในราศีสิงดวงทางด้านการเงินของชาวราศีสิงนั้น หลังจากในเดือนที่ผ่านมาการเงินอาจฝืดเคืองบ้างพอตกมาเดือนนี้นั้นการเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆแทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดลางเอาไว้ได้แล้วดวงการเงินของท่านในเดือนนี้นั้นเข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐีซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะดีขึ้นแบบก้าวก็โดดแบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันจนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองแบบเหลือกินเหลือใช้จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจต่อจากนี้เป็นต้นไปเงินและทองนั้นจะไหลามาเทมาอย่างแน่นอนการงานของท่านที่เกิดในราศีสิงนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่นงานเสริมก็ดังงานข้างหลังหรืองานข้างหน้าก็พุ่งขึ้นอย่างหนักไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ก็ค่อยๆขี้คลายจางหายไปแล้วราศีสิงห์ทุกท่านครับอาจารย์อยากบอกว่าในเมื่อใดที่มีกลางวันก็ย่อมมีกลางคืนมีสว่างก็ย่อมมีความมืดและแน่นอนว่าถึงดวงของเรานั้นจะดีแต่ก็ให้ควรระวังในเรื่องที่ไม่ดีด้วยแต่ว่า ตัวของท่านชาวราศีสิงนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปอาจารย์พอจะมีวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงโดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ไม่ต้องมีเครื่องไหวบูชาอะไรทั้งนั้น เพียงแต่ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่าสาธุสาธุสาธุส,ธส,ธสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนํำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพาเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพาเจ้ามีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพาเจ้านั้นได้หลล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกหลานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายมีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบสิ้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจโยโหตูสาธุด้วยเถินแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านชาวราสีสิงนั้นยังรู้สึกว่าทำยังไงก็ยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นตัวของอาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทําบุญหรือทําทานไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ให้เหล่านั้นน้อมดวงจิตอธิษฐานให้ส่งไปถึงบุคคลที่เหล่านั้นได้ล่วงเกินไม่ว่าจะในอดีตตชาติปัจจุบันชาติให้น้อมส่งอันนีงส่งแห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้นให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วยพร้อมทั้งให้ตัวของท่านนั้นกล่าวคำว่า ข้าพาเจ้านั้นพร้อมที่จะรวยขอให้ความร่ำรวยนั้นจงลงมาสิงสถิตณบ้านเรือนของข้าพาเจ้าด้วยเถิดสุดท้ายนี้ขอไว้พรในทุกท่านนั้นโชคดีมีแต่ความสุขหายจากโรคภัยเงินทองนั้นหลังไหลมาเทมาเทวดาคุ้มครองเดินทางปลอดภัยม่มานั้นจะคิดที่จะมาไกล ด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ